สวัสดีพี่น้องนะจ๊ะ EP นี้นะคะ เรามาดูนะคะ คุณนายนินเขาย่างปลา คุณนายเอเขาย่างปลานะคะ ย่างปลาพี่น้องนะคะ
ร้อน
อันนี้ย่างปลา
เผาปลาตะเพียน
เผาปลาตะเพียนเจ้าค่ะ คุณนายเออยากกิน ดิฉันก็เลยลงสระเองเจ้าค่ะ กับตำส้มตำพี่น้อง อาหารแลงเฮาแลงนี่ก็สิมีปลาตะเพียนเผาแล้วก็ แต่เปิดเบิ่งดูเผา จะกินบ่
อ้วนไป
นี่นะคะ แล้วก็ย่าง ย่างทาเกลือซื่อๆ เนี่ยพี่น้อง บ่ต้องคั่วขี้คั่วหยังนะจ๊ะ อันนี้เราอยู่ครัวไทยกันนะคะ ครัวไทยกัน ส้มตำเสร็จแล้ว <coughs> มีผักกินบ่ล่ะ มีแต่ผักเกษตร มีแต่ผักเกษตร แล้วก็อุ่นข้าวเรียบร้อยแล้ว แต่พ่อกับแม่บ่ทันได้มา ซุปเปอร์วาเลนไทน์ อาบน้ำแล้วพี่น้อง ลงไปกลางดางมื้อนี้ ม่วนกุ๊บจ้ะ <coughs> ม่วนกุ๊บ อ้าว บอกอุตส่าห์ซื้อเบียร์มาให้จักสองขวดนะ เอาสิงห์ จิบเบาๆ คาวปลาพี่น้อง <laughs> บรรดาลูกๆ ก็จะมานั่งเฝ้านะจ๊ะ หาข้าวให้กินแล้วก็บ่กินค่ะ เพิ่นได้กินปลาเพิ่นก็สละมานั่งเฝ้า แต่ละคนนี่ บรรดาลูกๆ นะคะ เลี้ยงหมา 10 กว่าพระองค์เจ้าค่ะ ปลาเป็น 10 โตเลยพี่น้อง ครัวไทยเฮาก็สิเป็นแบบลูกทุ่งบ้านๆ นะจ๊ะ อาจจะบ่ได้สวยหรูเนาะ ไทยบ้านเฮาเนาะ ก็สิแบบจังซี่บ้านๆ นะจ๊ะ เมนูก็นี่แหละ แซ่บสุดแล้ว มื้ออื่นว่าสิไปเก็บเห็ดพี่น้อง ติดตามนะเด้อ จักสิได้ออกมาจังใด คนอื่นเขาได้มาเต็มตา จักสองคนนี้สิเป็นจังใดบุ สิเป็นตาบ่ดูพี่น้อง
เอาไว้ให้พ่อกับแม่
เออ เอาตัวใหญ่ๆ ไว้ให้ เอาปลาขาวนะไว้ให้เราอะ เรามักกิน มันมีจักตัวบ่เธอย่างปลาขาวบ่
ปลาขาวสองตัว
เออ นั่นแหละ เรามักกิน มันเป็นเสียงรถเรามาแล้วบ่ ยังไม่มีใครมา <coughs> บ้านนายังมีกิน สร้างแปลงหากินบ่คือเก่า บ่ได้ปลูกต้นไม้ 2-3 มื้อแล้วพี่น้อง มันฮ้อนหลาย เฮาปลูกแล้วก็ย้านมันตายจังซี้แหม ว่าหนูก็จะปลูกพวกไม้สักยางนาเนาะช่วงนี้ ลงไม้ใหญ่ไว้ทั้งหมด ไปลงไม้ใหญ่ทั้งหมด
เจ๊ ไอ้หนุ่ยบอกให้ซื้ออันนี้มาให้แน่ เบียร์สิงห์สองขวด
สามขวดก็ได้
สามขวดก็ได้
สามขวด โอเค
จ้า
พุ้นละไก่แจ้พี่น้อง ไก่แจ้หลายหลายพอ ผมเอามาเลี้ยงไว้ ซื้อมาตั้งแต่ตัวละอัน 700 แต่ตอนนี้แพร่ออกคัก แต่บ่ฆ่าเด้อจ้ะ บ่ฆ่าแล้วก็บ่ขาย เนี่ยไว้ให้มันจิกข้าวจิกหยัง เฮ้ย ข้าวมุ่นอุ้ยปุ้ยเลย ไก่ลงไปเคลียร์ พุ้น ไก่เด้อจ้ะ ไก่บ้าน อยู่นำไฮ่นำนาเนาะ เนี่ยยามมื้อคืนจั่งซี้พี่น้องเบิ่ง มันสิไปขึ้นงอยอยู่นำกกไม้จั่งซี้เด้ มันบ่เข้าไปอยู่ในเล้าไก่เด้เนี่ย เบิ่ง เนี่ย โดยธรรมชาติของไก่แจ้กับไก่นาเนาะ เนี่ยมันสิขึ้นไปงอยอยู่จั่งซี้แหม เนี่ยเห็นบ่ เนี่ยจั่งซี้เต็มน่ะ น่ะ เห็นบ่ มันขึ้นไปงอยจั่งซี้เลยน่ะ มันอยู่จั่งซี้เลย จักหน่อยมันสิบ่ขี้ใส่หัวติปะเนี่ย นี่ อันนี้ก็หลายๆนะ แม่พอเต็มอยู่ เต็มเลยจ้ะ นี่ นี่ เห็นบ่ มันไปงอยอยู่จั่งซั้นเลยนั่นน่ะ พุ้นล่ะ เบิ่งมันงอย ทุกง่าไม้จนต้นบักม่วงต้นนี้สิตายแล้วพี่น้อง มันไปงอยเบิ่งเนี่ยพุ้น ฝนตกปานใดมันก็บ่หนี ยังว่างึดๆอยู่ สิพาชมบรรยากาศบ้านทุ่งยามเย็นนะคะ บรรยากาศบ้านทุ่งยามเย็น อันนี้เป็นครัวไทยเรา ฮ้อนคัก เหงื่อแตกอีกแล้ว ย่านได้อาบน้ำก่อนนอนอยู่พี่น้อง ตะวันตกดินที่บ้านฉันนะคะ ตะเวนตกดินที่บ้านฉัน อันนี้สระน้ำหน้าบ้านพี่น้อง สวยงามกับองค์พ่อปู่พญานาคนะเจ้าคะ องค์พ่อปู่พญานาค <coughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นนาข้าวพี่น้อง กรงลูกหมา น้องหมาของเรานะคะ เมื่อคืนพวกนั้นก็เข้าไปนอนทางนี้ โอ้ย แต่ละคน แต่ละคน นอนรอ นอนรอหมาๆเด็กๆนะเจ้าค่ะ พุ้นพี่น้อง นาข้าวลงไปพุ้น งาม บรรยากาศท้องทุ่งยามมื้อแลงเจ้าค่ะ งาม สวยงาม สวยงาม สวยงามเจ้าค่ะ ฝั่งนู้นก็นี่ นี่บรรดาลูกๆก็นอนอยู่ สูบน้ำใส่ข้าว อันพลังงานแสงอาทิตย์เนาะ เพราะว่ามัน อันนี้ <coughs> หมายถึงว่า มันแดดหลายแล้ว มันก็หมายถึงข้าวมันก็น้ำบ่ค่อยมี <coughs> บ้านนายังมีกินนะคะ สร้างแปลงหากินบ่คือเก่า <coughs> ทุ่งไร่ทุ่งนาของเรานะเจ้าค่ะ ยามเย็นเนาะ ยามเย็นของเรา น้ำผึ้งก็ไปสุดลูกหูลูกตาจากทั้งพุ้น ข้าว นี่ก็ป่าไม้ป่าไผ่ปลูกไว้ เฮาสองคนก็คือกลับมาอยู่บ้านเนาะ มาใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่ที่บ้านกันแล้วนะเจ้าคะ ก็ผมก็ขายออนไลน์นะครับ ขายออนไลน์เนาะ ขายกล้วยไม้ป่า ทำพวกฟาร์มกล้วยไม้ป่า และส่วนของภรรยาของผมคือคุณเอเอเนาะ คุณเอก็ทำสักคิ้ว ก็มีลูกค้าประมาณวันละสามสี่คนไม่ขาดนะครับ สักคิ้ว <coughs> ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เด้อจ้ะ ก็สิมีกล้วยไม้ ผมก็สิมีเพจบาบูสินค้าเกษตร ฝากเข้าไปกดติดตามนำ ส่วนช่องก็นี่แหละ ช่องตะวันบ้านนา ผมหัวก็เพิ่งเฮ็ดช่องนะ ผมฝากช่องนำแน่จ้ะ อันนี้ผมฝากนำแน่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮานำเด้อ <coughs> น้อยนะ เฮาก็สิไปกินข้าวแล้วปะเนี่ย แต่รอพ่อกับแม่กลับมาอยู่
ไอ้หนุ่ยมาหาพาข้าว
ถ้าผู้ใดมาหาเฮา มาหาเฮาก็มาได้เด้อจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นบ้านเรือนรับรองของเราสำหรับแขกนะคะ <laughs> หาพาข้าวแล้วปะเนี่ย หาพาข้าวซั่น คุณนายเอบอกว่าหาพาข้าวแน่ว่าซั่น ไป
เดี๋ยวสองตัวนั้นก็สุกแล้วก็คีบใส่
ว่าเอาไปเลยบ่ แม่ย่างหอมๆ พี่น้อง ย่างหอมๆ
ว่า
สำหรับย่างปลาตะเพียนนะจ๊ะ บ่อนี่ก็ปล่อยไปประมาณปีกว่าแล้ว ผมกับเอซื้อมาปล่อยไว้นะจ๊ะ เพราะว่ามักกิน พวกไก่หลายๆ พี่น้อง แตกสวดสวดสวด ผู้ใดมาก็สิฆ่าสู่กินอยู่จ้ะเนี่ย พุ้นล่ะเบิ่งแหม มันงอยนำกกไม้แหมพี่น้อง เออ มันงอยนำกกไม้ ไก่แจ้กับไก่ป่าผสมกัน ก็สิมีไก่โต้งนำแน่ ไก่บ้านเนาะ ว่าบรรยากาศบ้านนาท้องทุ่งตามท้องนานะจ๊ะ สำหรับผู้ใดที่คิดสิกลับมาอยู่บ้านตอนนี้ก็มาเร็ว ก็เหมือนที่เฮาได้ตั้งหลักเร็วเนาะ สำหรับการใช้ชีวิตอยู่เมืองกรุงหรือเมืองใหญ่หรือหัวเมืองต่างๆ ที่ไปทำงานกัน ถ้ากลับมาเร็วเราก็ได้อยู่กับพ่อกับแม่แล้วหนึ่งนะครับผม ได้พักผ่อนเนาะ อยากทำอะไรเราก็ได้ทำนะครับผม สุขทั้งกายสบายทั้งใจนะครับผม ไม่ต้องเครียดมาก อาจจะหน้าดำคร่ำเครียดแน่ <laughs> เพราะว่าตากแดด บ่ทาครีมทาหยังเลย กลับมาอยู่บ้านก็คือบ่ค่อยได้ใส่ใจเลย อยู่แต่นำท่งไฮ่ท่งนา ปลูกต้นไม้ต้นไร่นะคะ สมุนไพรต่างๆ เอาไว้ใช้ไว้กินไว้ขายเฮาเองนี่ล่ะพี่น้อง ก็มาถ่าเบิ่งไปว่าอีกประมาณปี 2 ปีเนี่ย ไร่ของเรามันจะสมบูรณ์ขึ้นมามากไหม เพราะผมก็สิขุดสระขุดหยังเพิ่มนะจ๊ะ ก็สิค่อยๆ เฮ็ดไป ว่าสิปลูกดอกไม้ ผักกันจอง ผักบุ้งแก้วนะจ๊ะ ก็ว่าสิเฮ็ดกันไป ก็คอยติดตามเฮาไปเรื่อยๆ <coughs> เนี่ย เบิ่งไก่พี่น้อง เบิ่งไก่ อันนี้เบิ่งคน อู้ ปลาพอเต็มถาดพี่น้อง เป็นตาแซ่บคัก
ไปกินข้าว
เป็นตาแซ่บ วันนี้เฮาสิไปกินข้าวเลยพี่น้อง มากินข้าวนำกัน ที่นี่ อันนี้เอาไว้ให้พ่อกับแม่ อันนี้มีแนวอุ่นบ่ มีน้ำซุปอุ่นของหมาบ่ หรืออีหยังอันเนี้ย เอาเหล็กย่างออกดีๆ เอาเหล็กย่างออก เออ
อุ่นเลย
มื้ออื่นสิไปเก็บเห็ด จักสิไหวบ่ไหวบ่ดูพี่น้อง มาค่ะ เราจะไปกินข้าวกันนะคะ
เอาน้ำมา
น้ำถังน้ำแข็งพี่น้อง <laughs> แขกมา เพราะว่าลูกค้าสักคิ้ว เพราะว่าอีหยังก็มาหลาย เฮาก็สิลงน้ำแข็งไว้จั่งซี้นะจ๊ะ ไว้ต้อนรับแขกเฮา เย็น คันเอาใส่นะมันเย็นบ่ทัน มันเย็นบ่ทัน อันนี้เฮ็ดเป็นโต๊ะนั่งกิน ซั่นไปว่ามากันนี่เลย ดอกแก้วกำลังสิออกดอกพี่น้อง เต็มอยู่ ผมซื้อมาปลูกไว้
อ้วนไป
ลูกๆ ก็จะติดตามนะคะ
หยุดนะ
ราชองครักษ์ก็จะเยอะเจ้าค่ะ ราชองครักษ์ของเราก็จะเยอะนะคะ กินข้าว อันนี้เขาเรียกว่ากินข้าวแลงค่ะพี่น้อง กินข้าวแลงมื้อนี้ก็สิฟ้าว กินข้าวแล้วก็สิฟ้าวนอนเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นเฮานัดกับเพื่อนสาว เพื่อนสาวของพวกเฮาสองคนว่า พวกเฮาสิไปเก็บเห็ด เฮาสิขี่มอเตอร์ไซค์ไปดิมื้ออื่น <laughs> เฮาสิขี่มอเตอร์ไซค์ไปแบบลูกทุ่ง จากนี่หม่องไปเก็บเห็ดเทิงภูก็ประมาณ 20 30 โล ก็สิขี่ไปตั้งแต่ตี 5 พี่น้อง ก็สิม่วนจั่งซี้แหม เอาแบบ เอาไปกินข้าวทุ่งนาจั่งซี้ บ้านกุ้งจั่งซี้นะ ไปนำทุ่งนาเนาะ ก็สิไป เดี๋ยวเอาพัดลมมาเปิดก่อนพี่น้อง ฮ้อน
อย่ากวน อย่ากวน
ฮ้อนเป็นตาหน่าย คันได้ฮ้อนเนาะ เอ้า คือจั่งว่าเอ้าเห็ดออกนี่แหละพี่น้อง เอ้าคักเอ้าแน่ เห็ดสิบ่ออกหลายบ่ ก็สิออกหลายอยู่ดอก
หอมบ่ ไป
มื้อนี้เราไม่ได้เสียสักบาทนะคะ มื้อนี้เราไม่ได้เสียสักบาทค่ะ เพราะว่าปลาเราก็เอามาจากสระเราเองนะคะ ปลาเราหาเองนะคะ มะกอ มะกอก็เอามาอัน <coughs> จากอันนี้เฮาเอง จากไฮ่เฮาเองเนาะจ้ะ มะกอนี่บ่ได้ซื้อ มะกอ บักนาว บักหยังจั่งซี้จ้ะ บ่ค่อยได้ซื้อ บ่ได้ซื้อเลยล่ะ เอ้า ทำไมขามันเบี้ยวล่ะ โอเค พวกผักต่างๆ ก็เก็บ ปลูกไว้ก็เก็บกินจ้ะ แล้วก็บ่มีสารพิษ แล้วก็แต่ละมื้อเฮาก็บ่ได้ออกไปใด บ่ได้ยุ่งกับไผ คุณนายเอกกับเพิ่นก็สิมีอันลูกค้ามาสักคิ้วฮอดนี่เนาะ มาสักคิ้วฮอดบ้านเลย
อ้อ ไป อย่าฟ้าวหลายสู กูอายกิน ไปแม่
เพิ่นก็สิมีลูกค้ามาสักคิ้วฮอดบ้าน ส่วนผมก็ขายของออนไลน์ แล้วก็มีรถไปรษณีย์มาฮับจ้ะ ก็สิมีรถไปรษณีย์มาฮับ
อ่ะ ตัวนี้มีแตก
เอา บ่แม่นปลาไข่พี่น้อง ปลาขี้ ปลามันขี้ กินข้าวแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ขออนุญาตเจ้าค่ะ แซ่บๆ กันสองคนนะคะ บ้านนาเรานะคะ โอ้ย ฮ้อน เหงื่อออกเต็มแล้ว ก็สิได้อาบน้ำตั้งแต่หาปลาขึ้นมาแล้ว อาบน้ำแล้ว มันก็สิได้นี่ ก็สิได้อันอาบน้ำใหม่ดอก
อันนี้มันไข่ ฉันกิน
มันก็กินแหม โอ้ กินทีละตัว บ่ต้องโลภขนาดนั้น ไม่มีใครแย่งคุณค่ะ ปลาเต็มสาง <laughs> เพิ่นหวง เพิ่นฟ้า เพิ่นอยากกินปลา อันปิ้งปลาหลาย ซั่นแอ่วตั้งแต่บ่ายแล้วมื้อเนี่ย มันก็บ่เคยหาปลา บ่เคยกางอ่าง บ่เคยหยัง เพิ่นอยากกินก็คือกางให้เพิ่น ปกติก็สิมีคนหาให้เนาะจ้ะ มันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่า
ไข่เต็มท้อง
เงินซื้อบ่ได้ โอ้ ไข่ป่ะ
ไข่ปลา
ปลาขาวอีไทย ว้าว มันมากวน
อยู่นะ ลงไปเลย
เออ ไข่อะ
ไข่ปลา
ไข่ปลามันจะแซ่บครับพี่น้อง เพิ่นว่า
คันให้เฮาปล่อยให้มันออกไข่มันก็สิเต็มสางเลยนี่เนาะ
มันก็มีตัวอื่นอยู่ เวลากินมันไม่ต้องไปพูดถึงว่ามันจะแบบนู่นนี่นั่น เราเลี้ยงเขาไว้กิน มันเป็นสิ่งบริโภค ลูกๆ ก็สิหลายเนี่ยจ้ะ หาข้าวให้กินก็บ่กินแล้ว โอ้ เนื้อปลา หวานพี่น้อง เพราะมันสดๆ เอาขึ้นมาจากนี่แล้วก็จวดเลยจังซี่แหม
เอาแต่มันเนี่ย
มันเดินแล้วร้อน คนมีความหวัง ก็ต้อง เอาแสบมากก็บ่กล้าตีเขาพี่น้อง หมา มันก็กินมันสิ มันก็สิมาหุ่มมันสิละ โอ้ ข้าวมันเป็นข้าวเย็น เนี่ยพี่น้อง ปลาฮ้อนๆ แล้วก็จ้ำกับน้ำส้มตำปะเนี่ย โอ้ย อร่อยอะ
ไป ไป ไป
กระถินนี่ก็เก็บริมคลองเจ้าค่ะ <laughs> ริมสระ เอาไว้กินด้วยมันสองสามต้น มาแล้ว อุตสาห์สวัสดิ์ก็มากับหลานแล้วนะเจ้าค่ะ ไปรับหลานมาแล้ว หลานไปเรียนพิเศษมา
แต่
เอาไม้มาให้หน่อยสิ ไม้มาไล่น้องๆ เนี่ย
ยงมากินข้าว สวัสดีค่ะ มากินข้าวลูก ไอ้สามากินข้าว แซ่บๆ จะเบิ่งไข่
มันก็หิว มาแซ่ไปโลด มันยังบ่ทันได้กิน ยังบ่กิน มากินข้าว
มากินข้าว
ดีบ่ดีบ่กิน เอาไปแช่ไว้
เอิ้นกันอยู่ มากินข้าว
แน่ เด็กๆ อ่ะ
ไปแม่ ไป
ยงมากินข้าวกินปลาไหมลูก <laughs> เอาก้างให้มันกิน ผมลาพาจากไปก่อนพี่น้อง อันนี้พวกเราสองคน สองสาวพลัสนีนะคะ เอกับพอตเตอร์ ฝากกดติดตาม
กินข้าว
ช่องด้วยนะจ๊ะ กินข้าวก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยจ้า สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยจ้า สวัสดีจ้า อยากเบิ่งคลิปอีหยังนั่นก็บอกให้เอาด้วยเด้อ เราสิไปถ่ายมาให้เบิ่ง